เรานำข้าวแล้วก็ธัญพืชต่างๆของคนไทยเนี่ยค่ะมาแปรรูปให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการแปรรูปให้มีมูลค่าเพิ่มตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องตอบโจทย์กับความต้องการของผู้บริโภคด้วยว่าเขาชอบไหมเขาต้องการสินค้าแบบไหนอร่อยหรือเปล่า และที่สำคัญเนี่ยพอเราสร้างความชอบให้ได้แล้วเนี่ยประโยชน์สินค้าตรงนั้นก็ต้องมีด้วย และที่สำคัญเนี่ยเราก็ต้องก่อให้เกิดคุณค่าในตัวของธัญพืชตรงนั้น อันดับแรกคือสินค้าวัตถุดิบหลักต้องมาจากประเทศไทย เพราะเราเป็นคนไทยแล้วเราก็อยากจะส่งเกษตรกรไทยให้ยั่งยืนมากขึ้น อันดับที่สองสินค้าต้องเป็นสุขภาพ สุขภาพที่นี้หมายถึงว่าต้องไม่ทอด ต้องหวานน้อย และที่สามก็คือต้องอร่อย แล้วก็ทานได้เรื่อยๆทำให้เรารู้สึกว่าการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยไม่ต้องกินอาหารไม่อร่อยก็ได้ เราต้องกินอาหารอร่อยและสุขภาพดีได้ด้วยอันนี้เป็นคอนเซปต์หลักที่เราเริ่มทำมาเรื่อยๆ เราก็ส่งมอบคุณค่าตรงนี้ที่ดีๆตรงนี้ให้กับผู้บริโภค ซึ่งเป็นการส่งต่อตั้งแต่ต้นทางคือเกษตรกรนำวัตถุดิบมามาแปรรูปให้เกิดมูลค่าเพิ่มแล้วเราก็ส่งต่อให้กับผู้บริโภค Xongdur นะคะคือซองเดียวค่ะเราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาในซองเดียวค่ะเมื่อคุณทานซองเดอร์คุณจะได้ทั้งสุขภาพอยู่ในซองเดียวเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณก็ได้ช่วยเกษตรกร